สถานการณ์น้ำท่วมในระยะนี้นะครับเรายังคงต้องติดตามน้ำท่วมในบริเวณภาคใต้แม้ว่าจังหวัดสงขลานั้นจะน้ำสถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะครับแต่ว่าภาคใต้ตอนบนกลับได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักขณะที่จังหวัดทางภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือระดับน้ำที่ท่วมขังในหลายพื้นที่เริ่มทยอยลดลงอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าขณะนี้หลายพื้นที่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับระดับน้ำจะลดลงไปแล้วบางส่วนแต่ก็ยังมีอีกหลายจุดที่ยังคงมีน้ำท่วมอยู่ทำให้การปฏิบัติการช่วยเหลือนั้นต้องดำเนินการทั้งทางน้ำและภาคพื้นอากาศ เจ้าหน้าที่ขุดพบซากดินถล่มทับบ้านที่อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาพบร่างผู้เสียชีวิตห้าศพหนึ่งในนั้นมีเด็กอายุเก้าเดือนรวมอยู่ด้วย นายกรัฐมนตรีเผยเปิดเผยนะครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมอำเภอหาดใหญ่จะคลี่คลายมากขึ้นและก็เชื่อมั่นว่านายถาวรเสเนียมรัฐมนตรีประจำมหาดไทยจะดูแลสถานการณ์ได้ สวัสดีครับนี่คือช่วงเวลาของที่นี่ทีวีพพนะครับพบกับผม Tanpisit Lerdbamrungchai น้ำท่วมที่บริเวณภาคใต้นะครับแม้ว่าน้ำจะได้ลดลงแล้วที่จังหวัดสงขลาแต่ว่าในพื้นที่ของภาคใต้ตอนบนนั้นก็ยังคงมีน้ำป่าไหลบ่าลงมาอยู่นะครับโดยสถานการณ์น้ำท่วมในระยะนี้ก็ยังคงต้อง
นี่คือช่วงตอบโจทย์ที่นี่ทีวีพพนะครับวันนี้ผม Tanpisit Lerdbamrungchai มาแต่เสียงครับเพราะว่าตามปกติช่วงตอบโจทย์นั้นจะบันทึกเทปกันในช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีแต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับช่วงเย็นนั้นไฟฟ้าได้เกิดปัญหาขัดข้องเล็กน้อยไฟฟ้าดับนะครับเลยไม่สามารถที่จะบันทึกเทปในช่วงตอบโจทย์ได้นะครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้านั้นนะครับทีวีพได้รับบริขอรับบริจาคเงินและสิ่งของเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาเพื่อที่จะนำเงินไปซื้อสิ่งของเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับเพราะว่าทีวีพพนั้นได้เล็งเห็นถึงสภาพความยากลำบากของผู้ประสบภัยน้ำท่วมและหลังจากที่ทีวีพพได้เปิดรับบริจาคนะครับก็มีทั้งคุณครูแล้วก็คุณผู้ชมนำสิ่งของแล้วก็เงินมาบริจาคอย่างเป็นอย่างมากเลยนะครับรวมแล้วยอดเงินรวมทั้งสิ้นกว่า สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับ โดยทีวีพพนั้นได้นำเงิน สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนี้นะครับไปซื้อของจำเป็นเพื่อผู้ประสบอุทกภัยและขนส่งสิ่งของต่างๆไปที่ศูนย์ทีวีไทยเพื่อผู้ประสบภัยน้ำท่วมในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งสิ่งของที่ทีวีพพได้นำเงินบริจาคของท่านไปซื้อก็มีอยู่ด้วยกัน เก้า รายการนะครับหนึ่งก็คือกระดาษชำระนะครับ ห้า ม้วนเป็นเงิน สามร้อยสี่สิบห้า บาทผ้าอนามัย สิบ ห่อเป็นเงิน สามร้อยสามสิบ บาทผงซักฟอก สิบ ถุงเล็กนะครับเป็นเงิน หนึ่งร้อย บาท โจ๊กกึ่งสำเร็จรูป สาม แพ็คเป็นเงิน สองร้อยห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์นมผงสำหรับเด็ก สิบ กล่อง หนึ่งพันสองร้อย บาทโลชั่นกันยุงนะครับ สามสิบหก ซอง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทยาหม่องตลับเล็ก สอง โหลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทยาแก้น้ำกัดเท้าอีก สิบ หลอดเป็นเงิน เก้าร้อยสามสิบ บาทและผ้าห่มกันหนาวอีก เก้า ผืนนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทรวมทั้งสิ้น สี่พันสี่ร้อยสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับซึ่งหลังจากที่เรานำเงินไปซื้อของเหล่านี้แล้วทางเราก็ยังเหลือเงินบริจาคอีก สามร้อยสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ซึ่งทางทีวีพพได้โอนเงินจำนวนที่เหลือนะครับไปสมทบกับบัญชีกระแสรายวันชื่อบัญชีว่าเพื่อนพึ่งพาช่วยน้ำท่วมที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเทเวศในวันพุธที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับ
ในเช้าวันนี้นะครับถือว่าอากาศเนี่ยหนาวมากเลยหลังจากที่ทีวีพพได้ประกาศขอรับบริจาคเงินและก็ข้าวของนะครับทีวีพพได้นำเงินจำนวนยอดจำนวนกว่า สี่พันเจ็ดร้อย กว่าบาทไปซื้อของที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในรถหลังรถนี่นะครับแล้วก็นอกจากของที่รับบริจาคจากทางโรงเรียนแล้วยังมีผู้คนนำสิ่งของว่าจะเป็นน้ำหรือว่ายาก็ดีเอามาให้เราอีกแล้วเราก็จะวันนี้นะวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเราจะเดินทางไปที่กรุงเทพมหานครเพื่อที่จะเอาสิ่งของเหล่านี้ไปให้ที่ศูนย์ทีวีไทยเพื่อผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ได้รับความร่วมมือจากกองทัพอากาศติดตามชมกันครับ
และเมื่อทีวีพพได้เดินทางมาถึงจุดรับบริจาคทีวีไทยนะครับที่อยู่บริเวณลานจอดรถถ่ายทอดสดของทีวีไทยนะครับทางเจ้าหน้าที่ของทางทีวีไทยก็ได้รีบขนของลงจากรถ อย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวนะครับในการนี้ทีวีพพได้มีการซื้อผ้าห่มกันหนาวไปด้วยเพราะว่าทีวีพพได้ให้ความสำคัญกับฤดูหนาวที่หลังจากที่ฝนตกไปแล้วนะครับก็จะเกิดฤดูหนาวขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคอีสานก็คงที่จะได้รับผลกระทบจากภัยหนาวที่จะถึงนี้ด้วยนะครับก็เลยซื้อผ้าห่มกันหนาวไปเผื่อด้วยซึ่งก็ตรงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับเพราะว่าทางภาคอีสานนั้นก็เริ่มมีอากาศที่หนาวเย็นแล้วนะครับ หลังจากที่ทีวีพอได้นำเงินแล้วก็สิ่งของนำสิ่งของนะครับไปบริจาคที่ทีวีไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางทีวีพอได้เดินทางไปดูสถานการณ์น้ำ
เฮ้ยตอนนั้นมันยังไม่ท่วมตอนเรามา
ที่จังหวัด อยุธยานะครับซึ่งไปดูที่วัดชัยวัฒนารามซึ่งไปดูเกี่ยวกับพนังกั้นน้ำก็พบว่า
นี่เขาเลี้ยวลงไปแล้วเหรอ
น้ำนั้นได้ขึ้นมาปริ่มระดับของพนังกั้นน้ำเลยทีเดียวแล้วก็คาดว่าน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็อาจจะไหลลงเข้าในทะเลอีกไม่ช้านี้แล้วก็คิดว่าทางอยุธยาน้ำที่ท่วมอยู่ก็คงจะเข้าสู่ภาวะปกติในไม่ช้านี้ติดตามจากรายงานครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ตรงนี้นะครับ ไหลเข้ามาท่วมวัดชัยวัฒนารามที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลปริ่มพนังกั้นน้ำวัดชัยวัฒนาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ดูนี่คือสภาพ
แสดงให้เห็นถึงภาวะน้ำที่ยังคงมีมากอยู่ และกำลังระบายออกไปเป็นจำนวนมาก
คุณผู้ชมครับนี่คือพนังกั้นน้ำที่กั้นไม่ให้น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ตรงนี้นะครับ ไหลเข้ามาท่วมวัดชัยวัฒนารามที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
ในเขตเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยามีแม่น้ำไหลผ่านล้อมรอบสามสาย คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรี ซึ่งในระยะนี้แม่น้ำทั้งสามสายมีปริมาณน้ำเอ่อล้น เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ไปเลยไปเลย
แต่โบราณสถานในเกาะและรอบเกาะเมืองอยุธยาไม่ถูกน้ำท่วม เพราะในส่วนของโบราณสถานในเกาะเมืองจะถูกป้องกันด้วยถนนที่ถมสูงล้อมรอบ ทำให้น้ำไม่สามารถเข้าท่วมได้ และในส่วนของโบราณสถานรอบเกาะเมืองอย่างวัดชัยวัฒนารามจะถูกป้องกันด้วยพนังกั้นน้ำ
คือพนังนี่นี่คือพนังกั้นน้ำนะครับที่เป็นเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กที่พอน้ำท่วมเขาก็จะยกยกอันนี้ขึ้นมากั้นน้ำถ้าผมลงไปเทียบดูนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันท่วมหัวเลยทีเดียวแล้วถ้าจินตนาการดูว่าถ้าตรงนี้มันพังลงมาน้ำก็คงจะต้องไหลเข้าไปที่โบราณสถานอย่างแน่นอนครับ
สุดท้ายนี้นะครับทีวีพอต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันบริจาคสิ่งของนะครับและตอนนี้ก็เป็นที่ไว้วางใจได้เลยนะครับเพราะว่าสิ่งของแล้วก็เงินที่ท่านบริจาคมาต้องถึงมือผู้ประสบภัยอย่างแน่นอนครับและทั้งหมดคือตอบโจทย์และที่นี่ทีวีพพซึ่งวันนี้เกิดปัญหาขึ้นก็คือไฟดับที่สถานีที่โรงเรียนของเรานะครับเลยทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะ
ครับครับ เพราะอันนี้
บันทึกเทปได้เพราะฉะนั้นวันนี้เลยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนโดยการอัดเสียงลงกับโทรศัพท์แล้วก็ประกอบกับภาพที่เราเตรียมไว้ซึ่งถ้าเป็นไปตามกำหนดการเดิมถ้าไฟไม่ดับเราก็ได้เชิญเจ้าหน้าที่ทีวีพพที่ไปเรียรายเงินคุณผู้ชมมาพูดถึงประสบการณ์ว่าเรียรายประสบการณ์ในวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็พูดถึงเกี่ยวกับรายละเอียดที่เราได้นำเงินที่ได้รับบริจาคไปซื้อสิ่งของต่างๆแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็จะพูดถึงประเด็นนี้แต่วันนี้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก็ครบถ้วนทุกประเด็นครับ ผม Tanpisit Lerdbamrungchai พร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ความเพียรของมนุษย์เทวดาก็กีดกันไม่ได้ว่างั้นนะ อันนี้ก็หมายความว่าพุทธศาสนาเนี่ยไม่ยอมแก่เรื่องโชคชะตา ให้มีความเพียรพยายามใช้สติปัญญากำลังความสามารถแล้วจะสามารถเอาชนะแม้แต่โชคชะตาได้นะ